แพนด้า แพน ครับเออเวลาแม่เรียกแพนด้าพี่ด้าต้องบอกว่าครับนะ ครับดังๆสิลูกครับ ครับ เก่งมากแพนด้ากินข้าวยัง ยังครับสิลูก อ้ายแม่ถามกินข้าวไม่ได้ถามง่วงลูกยังครับ ยังครับโอ้เก่งมากเลยลูกเดี๋ยวแม่ป้อนใช่ไหมลูกเหรอ ป้อน แล้วพี่ได้กินเองไม่ได้เหรอ ไม่ได้อ๋อจะให้แม่ป้อน เหรอลูก อ๋อให้แม่ป้อนอ๋อแม่ป้อนข้าวอร่อยเหรอลูก อร่อยอร่อยมากไหม มากไหมลูก พูดดังๆหาวอีกแล้วโอ้ยหาวอีกแล้ว อร่อยมากๆครับ เวลาแม่เรียกแพนด้าไม่ได้ต้องบอกว่า ครับ แพนด้า ครับ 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 เก่งมาก